โอ๊ยปวดหัวมาก ทีมอะไรก็ไม่รู้เก่งเก่ง ทีมอื่นเขาเล่น ห้า นัดได้ สิบ แต้ม เจ็ด แต้ม แปด แต้ม เก้า แต้ม ในขณะที่หงแดงลิเวอร์พูลของพวกเรา ห้า แต้ม ฟอร์มไม่ดีนะ แต่เก็บได้ สิบห้า แต้มเต็ม เรามาสรุปตารางคะแนนในศึกพรีเมียร์ลีกกันหน่อยนะคะ ซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าหงแดงลิเวอร์พูลนำจ่าฝูงยาว ห้า นัดติดต่อกัน หลังจากที่เกมสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาในศึกเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์สามารถเอาชนะเอเวอร์ตันไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่ง นำ สองศูนย์ เบาๆ แล้วก็โดนตีไข่แตกตามสไตล์ นั่นคือสไตล์ของหงแดงลิเวอร์พูลไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะคะ แต่ที่แปลกก็คือเล่นไม่ดีแต่มี สาม แต้มทุกเกมให้มันเลิศเหลือเกิน ทีนี้ค่ะต้องบอกว่าในเกมในศึก คู่ฟาดฟันระหว่างอาร์เซนอลกับเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา แน่นอนค่ะว่าแฟนๆ อยากจะให้มันออกผลเสมอดีที่สุดสำหรับหงแดงลิเวอร์พูล อาร์เซนอลชนะก็ไม่ดี เพราะว่ามันก็จะไล่จี้ลิเวอร์พูล แมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะก็ไม่ดีก็จะไล่จี้ลิเวอร์พูลเช่นกัน ชนะแล้วผลการเสมอดีที่สุดแล้ว ต้องบอกว่าในเกมนี้ค่ะ เรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ดีใจไปก่อนแต่สุดท้ายโดนมาร์ติเนลลี่ยิงประตูให้กับอาร์เซนอลไล่ตีเสมอนาทีที่ เก้าสิบ บวก จบเกมคู่นี้ลงไปด้วยผลเสมอ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง แน่นอนค่ะว่าหงแดงลิเวอร์พูลอยู่อันดับที่หนึ่งมี สิบห้า แต้มเต็ม ในขณะที่ อาร์เซนอลค่ะเป็นรองจ่าฝูงณเวลานี้นะคะ ผ่าน ห้า เกมมีอยู่ที่ สิบ แต้ม อันดับ สาม สี่ ได้แก่ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ บอร์นมัธ อันนี้มี สิบ แต้มเท่ากับทางด้านของอาร์เซนอลนะคะ แตกต่างกันในเรื่องของประตูได้เสีย รองลงมาค่ะ ก็จะเป็นคริสตัลพาเลซ เป็นเอ่ออะไรนะ ซันเดอร์แลนด์เหรอ แล้วก็ ทางด้านของเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยอยู่อันดับที่เก้าหลังผ่าน ห้า เกม ตามหลังอันดับที่ แปด อย่างฟูแลมอยู่ หนึ่ง แต้มด้วยกันนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าสถานการณ์ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ทับยี่สิบห้า เริ่ม เอ้ย ยี่สิบห้าทับยี่สิบหก สิ เริ่มต้นแบบว่าได้ลุ้นกันเหมือนกันนะ บรรดาทีมเล็กทีมน้อยทีมกลางเนี่ยก็คือยังอยู่ขึ้นมาช่วงหัวตารางอยู่นะคะ ในขณะที่บรรดาทีมบิ๊กเนี่ยก็คือหล่นไปอยู่อันดับที่ เก้า หรือต่ำกว่าอันดับที่ เก้า ก็มีอยู่เหมือนกันนะ แต่มีทีมหนึ่งนะที่แบบว่าหล่นไปอยู่อันดับที่ต่ำกว่าอันดับที่ เก้า นั่นก็คือทางด้านของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองค่ะ เพราะว่าหลังจากที่ผ่าน ห้า เกมนะคะสำหรับทางด้านของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดณเวลานี้พวกเขาอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ซึ่งต้องบอกว่า ห้า เกมผ่านไปนะคะ มีอยู่ที่ เจ็ด แต้มด้วยกัน สถานการณ์ของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดณเวลานี้ก็ถือว่ายังคงน่าเป็นห่วงอยู่นะ เพราะว่าถือว่าเริ่มต้นฤดูกาลมาได้ไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่ เชื่อว่าแฟนๆ น่าจะมีการคาดหวัง มากกว่านี้แน่นอนค่ะ เชื่อว่าแฟนๆ จะเห็นฟอร์มที่ดีของไรอัน กราเฟนแบร์กนะคะ หลายคนยกให้ว่าในฤดูกาลนี้เป็นอีกหนึ่งฤดูกาลที่เขามีฟอร์มที่ยอดเยี่ยมมากๆ หลังจากที่ย้ายมาในฤดูกาลแรกแทบไม่ได้รับโอกาสในการลงเล่นเลย ล่าสุดค่ะเพื่อนร่วมทีมและเพื่อนร่วมทีมชาติ ซึ่งเป็นรุ่นพี่นะคะ อย่างเฟอร์จิล ฟานไดค์ได้ออกมาชื่นชมว่าฤดูกาลนี้น่าจะเป็นฤดูกาลที่ดีที่สุดในชีวิตของไรอัน กราเฟนแบร์กค่ะ ทางด้านของเฟอร์จิล ฟานไดค์ก็ได้บอกนะคะ คล้ายๆกับที่ติ๊กบอกเมื่อสักครู่เลยว่า เอ่อนับตั้งแต่ฤดูกาลที่เจ้าตัวย้ายเข้ามานะคะ ฤดูกาลแรกเป็นฤดูกาลที่ยากลำบากมากสำหรับไรอัน กราเฟนแบร์กแล้วก็เจ้าตัวเนี่ยเริ่มมามีผลงานที่ดีแล้วก็ได้รับคำชมกับแฟนๆ มากๆเลยเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะคะ แต่จะมีปัญหาเล็กๆ น้อยๆรบกวนบ้างนั่นคือเรื่องปกติของนักเตะที่ใช้แรงวิ่งค่อนข้างเยอะค่ะ ทางด้านของเฟอร์จิล ฟานไดค์ได้บอกนะคะว่าเขาบอกว่าเนี่ยเป็นฤดูกาลที่ดีที่สุดแหละของอ่า ของไรอัน กราเฟนแบร์กนะคะ แต่เขาก็ยังมีความคิดว่าเออแบบมันก็เป็นสิ่งที่เขาสมควรที่ได้รับด้วยความคือทางด้านของไรอัน กราเฟนแบร์กเขาพยายามทำงานอย่างหนักในช่วง สามถึงสี่ วัน หลังจากที่แบบว่าอ่ะพอเกมจบลงมี session เขาก็พยายามทำงานพยายามฝึกฝนตัวเขาอย่างหนักและเขาก็ได้รับผลลัพธ์ที่ดีนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะทางด้านของเฟอร์จิล ฟานไดค์ก็ได้บอกนะคะว่าตัวเขาเองนะคะด้วยความอายุยังน้อยเนาะน่าจะสามารถพัฒนาอะไรไปได้มากและอีกอย่างหนึ่งค่ะ คือในเกมกับเอเวอร์ตันที่ทางด้านของไรอัน กราเฟนแบร์กเขาสามารถทำประตูได้ ซึ่งได้บอกว่าในเกมนี้นะคะทางด้านของฟานไดค์เนี่ยก็ได้บอกว่าจริงๆก็ต้องขอบคุณทางด้านของเรซิแมริสเตอร์ด้วยนะคะที่ไปยืนตำแหน่งหมายเลขหกแทนไรอันทำให้ไรอันเนี่ยเขามีโอกาสที่จะแบบว่าได้เฉิดฉายด้วยความคือพอทางด้านของแม็กอลิสเตอร์นะคะไปยืนตำแหน่งหมายเลขหกมีคนดึงผู้ประกบตัวประกบตัวเขาเองก็ดึงตัวประกบได้ท้ายที่สุดกลายว่าไรอัน กราเฟนแบร์กมีประตูเกิดขึ้นกับหงแดงลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้นะคะ ก็หวังว่าไรอัน กราเฟนแบร์กจะสามารถพัฒนาตัวเองไปได้มากกว่านี้ด้วยความคือเขายังอายุน้อยเนาะถ้าว่ามันพัฒนาไปได้ไม่มากกว่านี้ก็หวังว่าเจ้าตัวจะสามารถรักษาฟอร์มการเล่นแบบนี้ได้ค่ะ ทีนี้เราไปที่เรื่องของ คาร่ากันหน่อยนะคะ หรือคาราเกอร์นะคะคาราเกอร์เขาได้ออกมาชื่นชมนะคะทางด้านของปืนใหญ่นะคะ หรือแบบอาร์เซนอลนั่นเองนะคะ โดยเขาก็ได้มีการชื่นชมนะคะว่าทางด้านของอาร์เซนอลเนี่ยเป็นทีมที่ค่อนข้างแข็งแกร่ง บรรดาตัวสำรอง สามารถทดแทนตัวจริงได้ แต่สิ่งที่เป็นปัญหาสำหรับอาร์เซนอลนั่นคือเรื่องของผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าทางด้านของอาร์เซนอลสามารถสลัดอะไรพวกนี้ไปได้นะคะ มันก็น่าจะทำให้ สิ่งที่อาร์เซนอลหวังมัน เข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้นกว่านี้นะคะ อันนี้จริงๆแล้วต้องบอกว่ามันเป็นสิ่งที่อาร์เซนอลก็เผชิญมาตลอดเนาะในยุคของมิเกล อาร์เตต้า เพราะว่าจริงๆแล้วบอกว่าอาร์เซนอลเป็นทีมที่ค่อนข้างแข็งแกร่งแล้วมีฟอร์มการเล่นที่ค่อนข้างดีนะ แต่จะชอบติดปัญหาเนี่ยแหละตรงที่เรื่องผู้เล่นบาดเจ็บ แต่ติ๊กมองว่าเรื่องนี้เนี่ยทุกทีมเผชิญกันอยู่แล้ว แต่อยู่ที่ว่าการบริหารจัดการจังหวะเวลาต่างๆนานาเนี่ยทีมไหนสามารถจัดการได้ดีกว่านะคะ เพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าในพรีเมียร์ลีกเนี่ยทีมไหนพลาดก็คือโอกาสที่จะสะดุดเนี่ยมัน มีค่อนข้างเยอะมากๆนะคะ เพราะว่าเป็นลีกที่เรียกได้ว่าเป็นการแข่งขันที่สูงที่สุดในเวลานี้ค่ะ